น้องสองคนนี้ขยับลงก็ได้ขยับอีกน้องสองคนนี้นะขยับอีก ต่อไปนี้นะครับพวกเราจะได้เข้าสู่กิจกรรมฉายภาพยนตร์โรงเล็กนะครับและกิจกรรมไอ้ข้างหน้านี้นะครับน้องไม่ต้องตกใจ หัวเราะห้าครั้ง เป็นเด็กที่ดี เรียนหนังสือก็เก่ง การบ้านไม่เคยลอก โอ้ย ถ้าลอกมันจะเก่งตรงไหนล่ะเนี่ยผู้ชายก็เท่ผู้หญิงก็สวย หน้าตาก็ดี มารยาทก็ดี นิสัยก็ดีถูกตีไม่โกรธ จะอยู่เมือง รักเมือง จะตายที่เมือง และจะมีแฟนชื่อ
ก็จะเรียกอะไรดีอะ ลุงพี่อาเรียกพี่แล้วกันเนอะนะเคยมาที่นี่อยู่แล้วนะครับเมื่อ หลายปี 2-3 ปีแล้วบางคนก็คงจะจบไปแล้วนะครับก็ชื่อเสียงเรียงนามก็ว่ากันไปถ้า เรียกง่ายๆเรียกรุสลัดนะ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ จะเป็นโรงเรียนที่ อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็เป็นโรงเรียนที่ โชคดีอยู่อย่างนะครับจะมีงบประมาณจากหลายทาง จากมูลนิธินะครับจากส่วนราชการโดยเฉพาะส่วนราชการนี่คือการสร้าง ครับความภาคความฝันนะครับผมซื้อ ไอซีดีวีดีโอเฟ่ให้กับครูคนหนึ่งที่ วันนี้เป็น
1 บวก 1 เป็น
พอแล้วเก็บแล้ว
มา 1 บวก 1เป็น 2นะฮะบอกว่าเป็นควายก็คือ1เขา2เขา
จังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องโอ้โหถูกใจครับถูกใจมารางวัลมารางวัลรับรางวัลรับรางวัลโอ้โห
ปรบมือกับน้องหน่อยโอ้โหสุดยอดจริงครับ ต่อมาพี่จะต้องไปไวๆนิดหนึ่งนะ ตอนนี้ครับวันนี้มีขยะรีไซเคิลมาเพื่อจะให้พวกเราได้รู้จักวิกฤตการณ์โลกร้อนนะครับเพราะ ถ้า เราทุกคนนะครับ ได้รับการศึกษาที่ถูกต้องแล้วนะครับคิดว่า เราทุกคนจะเห็นค่าของสิ่งนี้เราเรียกว่ากระดาษที่มันใช้แล้วและส่วนมากก็เอาไปทิ้งกันแต่ หารู้ไหมว่ากระดาษขนาดนี้นะที่บ้านเราเนี่ยขายนะครับหรือขายกันกิโลละเหมือนกันครับกิโลหนึ่ง ถ้าเป็นอยู่ข้างบน10 บาทแต่ว่าอยู่ข้างล่างอาจจะถูกหน่อยเพราะว่ามันได้ทางมันไกลไหมใบละ3 บาท ไหมรวยแป๊บเดียวรวยแล้วนะครับต่อมาอีกแบบนี้ขวดแบบนี้ราคาก็ต่างกันอีกนะครับ นะครับอันนี้คือขวดเพชรมันจะมีเสียงเห็นไหมครับนะอันนี้คือขวดนะครับกระป๋องเบียร์ก็ได้กระป๋องเบียร์มาสิ เบียร์ที่ใดก็ได้เนี่ยกระป๋องแบบนี้ครับมันเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมทุกวันนี้แพงมากอันนี้กิโลนึง187 บาท เรียกว่าสีแบบนี้กิโลละ5 บาทไม่ขายได้หมดเลยไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ขายไม่ได้ โตทิพย์มาแล้ว หัว ไหล่ ตูด หัว ไหล่ ตูดหัว ไหล่ ตูดทุกคนเข้าใจนะตามที่พี่ว่านะครับมองไปไวครับมองไปไวเลยไวๆเลยไวๆเลยให้น้องเดินออกไปเลยน้องเดินออกไปเลยเดินลงข้างล่างไปเลย เดี๋ยว พี่ผู้หญิงที่เหลือก็ลงข้างล่างหน่อยครับ รับน้องข้างล่างหน่อย นะครับ แจกไปเลยครับคนไหนได้แล้วขยับไปเลย ขยับไปเลยครับ ตัดอีกแถวหนึ่งอีกแถวหนึ่งลุกขึ้นคราวนี้ว่าเป็นโรงเรียน ราชประชานุเคราะห์เนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างเขาแยกขยะ เขา มีรอยจุดๆอย่างนี้ให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับแบบนี้ให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะสังเกตดูขีดนะให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันประเภทอื่นที่ไม่มีแบบนี้ให้ไปอยู่กองนึงมันจะมี3แบบนะอันนี้แบบที่1แบบหนึ่ง14 บาทแบบนี้11 บาทอยู่2กองนะครับต่อมาประเภทนี้ ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนี้ก็มันอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับให้มันอยู่อีกกลุ่มหนึ่งอย่างนี้นะเราเก็บเราจะไปเก็บแบบนี้นะเวลาเก็บปุ๊บวางนี้ปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บกระทืบ อย่างนี้ถ้า14ก็14 11ก็11 30ก็30นะเอาแยกเลยครับแยกเลยเลือกเลยเลือกเลย ลงมือเลือกเลยครับเลือกเลย เอาเลยเนาะ ไปหมดไปหมด โอเค ปีหมดเวลานะครับเก่งมากนะขนาดไม่ได้ไปเนี่ยเราเก่งมากอ้าว30 บาทผู้หญิงถูกต้องครับ โอ้ ขวดแบบนี้ก็ถือว่าอยู่ในประเภทนี้นะครับแบบ14 บาทนะครับถือว่าถูกต้องนะครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ ที่น้องๆจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 39 อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสได้รับจากพี่ๆทหารพรานชุดดำแต่ใจดี จากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 ค่ะ ทางญาติบุญยเสนถ่ายภาพ วรวรันเคนผาพงศ์ศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงานค่ะ